ฮัลโหลฮัลโหลวอหนึ่งเรียกวอสองทางนั้นเป็นยังไงบ้างอีน้ำฮัลโหลฮัลโหลทางสะดวกไม่มีอะไรผิดปกติเริ่มภารกิจได้ละโอเคจะเริ่มภารกิจแล้วนะเริ่มเลยสัญญาณแจ้งเตือนอีน้ำเอาไงดีอีเชอรี่วิ่งหนีไม่ทันแน่เลยอะ วิ่งอีนั้นใครอะหนีไม่ทันแน่เลย อีเชอรี่โอ้โหยังไม่ได้ขับรถสักคันจบแล้วโอ้โหแรงไปปะอีกคนนั้นเล่นเกมเก่งเวอร์พวกแกเล่นเกมอะไรกันนะเห็นทำตัวเป็นสายลับตั้งแต่เมื่อกี้ละก็เกม PUBGMOBILE ยังไงล่ะคะพอสอฮะเออแกก็มาเล่นกับพวกเราสิเบลตอนนี้ในเกมเขามีสายลับแล้วนะเบลเดี๋ยวนะแล้ว PUBGMOBILE เกี่ยวอะไรกับสายลับอ่ะ
นี่เลยความร่วมมือสุดพิเศษระหว่าง PUBGMOBILE และอนิเมะสุดฮิตอย่าง Spy Family มาพร้อมกับตัวละครลอยฟอร์เจอร์และตัวละครยอฟอร์เจอร์พบกับรถยนต์สุดเท่
ที่ และ
Spy Family เป็นร่มซูชีพลายครอบครัวฟอร์เจอร์เป็นทรงผมอาเนียสุดน่ารักอาวุธคู่ใจของคุณยอฟอร์เจอร์ก็มีนะแกเอ้ยก็ยังมีไอเทมต่างๆที่ยังไม่ได้พูดถึงอีกมากมายเพียงแค่ปลดล็อก
หรือจะ หรือจะ และ และ
ยู ซีลำดับขั้นไปเรื่อยๆก็จะเป็นเจ้าของ
ตาม